แล้วถอมากกับลูกเต่าเลี้ยงพี่น้องเอ้ย บุญหลายอยู่ดอก อืมขอบคุณพี่น้องโอ้ยต้มปลาข้างพี่น้อง หันลืมกด
กินจนแสบจนว่า
อืม
เอากินต่อ
น่ะแซ่บเหมือนกันเด้อพี่น้องหาหยังมากินน้ำยายเด้อค่ะเด้อ
มาได้กินข้าวเด้อ
ไอเออกินคุณย่านะโอ้โห
วันนี้วันนี้พาสองสาวมา
อ๋อจับมือคุณย่าอ๋อ
มากินข้าวนอกบ้านพี่น้องนี่เอาไปจูงไปเดินไปเลยไปเลย
เหรอ หนูจะเออจับมือคุณย่า
สองยายากับหลาน พามากินร้านปลาจ๋าอาหารแซ่บเด้อพี่น้องบอกเลยร้านนี้หาดคูเดือนะครับบรรยากาศริมน้ำ
ข้างบนนะลูกเนาะ
เป็นแพนะครับนี่ ข้างล่างเห็นบ่พี่น้อง นั่งข้างล่างก็ได้ ร้านปลาจ๋า ปอนสิมักมากินร้านนี้แล้วพอแซ่บปอนมัก
อืม
บรรยากาศดีพี่น้องเบิ่ง
โลมาใหญ่
นี่
เออสวยสวยอู้บรรยากาศแบบดีเลย
นี่บ๊ายบายหน่อยอันดาบ๊ายบายกล้องหน่อยเร็ว
บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะนี่ไง
สวัสดีค่ะกันสวัสดีค่ะ
ไปจับคุณย่าไปลูกครับน
มา โอี่
ต้ม
น่ากินจังเลย
ส้มตำแล้วก็ต้มอันนี้จะเป็นกุ้งเต้นที่แม่ชอบนะครับนี่ นี่กุ้งเต้นแบบนี้เลยเต้นต้องแดงต้องแดงเลยแบบนี้เลยนี่ทอดไข่แล้วก็ทอดไก่ของน้องอันดาเสิร์ฟเลยครับพี่ขอบคุณครับ
โอ้ โอ้ยโอ้ย อันดามาแล้วของอันดามาแล้ว
นี่ โอ้โห
โอ้โหของอันดามาแล้วค่ะ
น่ากินมากเลย
ของอันดามาแล้วค่ะ
เบิ้งมิตรแนวแซ่บร้านป้าจ๋าบอกเลยมานี่โอ้ยเห็นไหม
นั้นขอดูหน่อย
ลูกไส้บอกว่าอร่อยที่สุด
อร่อยที่สุด
โอ้
เลย
ร้านนี้
โหสวยมาก
อร่อยโอ้โห
อื ม มาครับกินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้องมันนี่
ย่านกินดีกว่า
มาเด้อพี่น้องมาเด้อค่ะลูกไส้พา
พี่น้องครับโทษหลายๆลืมกดโอ้
ว่างั้นลืมกดพี่น้องใครอยู่ยังบ่ได้อิ่มพี่น้องเอ
ยมาครับสวัสดีลืมกดโอ้ย อืม้
ย คุณน่ะกุ้งเต้นพี่น้องเอ้ยกุ้งเต้นกุ้งเต้นเลยบ่เต้นลอยพี่น้องเอ้ย บ่งั้นเต้นดองๆมันลืมกดอืม
กินบะ ลืมกดวิดีโอ
กินแล้วก็ลืมกดพี่น้องเอ้ย น้องตาลเว้าเรื่องสิสมัครอันลูกไผ่บ่เหรอ
เอาเอาให้นะครับเดี๋ยวค่อยคิดตังค์มีไอติมไหม ครับผม เนาะ กินจนบ่าน่าจะแซ่บเหมือนกันครับ
อ้าวต้องบอกเรื่องสิสมัครลูกไผ่ ลืมกดเลย
อือ
อยู่นำแม่นี่ล่ะบ่บ่
ให้สมัครอยู่บ่ ให้สมัครดูไฟอยู่บ่
บ่สักก่อนลูกเรื่องแม่เนี่ยลูกอะ เรื่องแม่สักก่อนเฒ่าละ
อืม
มาปีนี้ก็เฒ่าคักละเลี้ยงตัวลูกสามคนเนาะ
ไม่ตักครับ
แล้วถอมากกับลูกเต่าเลี้ยงพี่น้องเอ้ย บุญหลายอยู่ดอก อืมขอบคุณพี่น้องโอ้ยต้มปลาข้างพี่น้อง มันหันลืมกด
กินจนแซ่บจนว่า
อืม
เอากินต่อ
น่ะ แซ่บเหมือนกันเด้อพี่น้องหาหยังมากินน้ำยายเด้อค่ะเด้อ
มาเด้อกินข้าวเด้อ
แซ่บปะ
โอ้แซ่บ
แซ่บแซ่บแซ่บ <laughs> แซ่บอีหลีพี่น้อง คุณน่ะตอนปลาข้างอืมละ
อืม
นี่แต่เนื้อปลาทั้งนั้นเลย
อืม
อืม มีแต่เนื้อปลาทั้งนั้นเลย
แซ่บ
สุดยอด อืม
พาไปเล่นอยู่พุ่น
คุณน่ะเนื้อปลาทั้งนั้นพี่น้องเอ้ย
กินข้าวจน เบิดบกไปเคิงลืมกดวิดีโอ บางเทื่อนี่แหละมัน คิดบ่ทันคิดบ่ออกเฮ็ดหลายอย่าง
เฮ็ดหลายอย่าง เป็นบ้านใหม่กับปานนั้น
อืมมาเด้อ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 แซ่บนำกัน
หาหยังมากินน้ำยายเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งแย่งกัน
ครับ
บ่นัวหัวม่วนเลยพี่น้อง
อ่ามานั่งตรงนี้
คอมเมนต์มา ไปกินกับข้าวมันลูกชายดูอยู่ดอก
อืม
เนื้อทั้งนั้นเลย
อืม แซ่บครับ อืม
แบบโขกๆ
มานอนบ้านผม คืนแรก เพิ่นสิมานอนประมาณสามมื้อว่าซั่น เลยว่า อยู่ได้อยู่บ่ หลานทั้งคุณไปอยู่กับน้องชายเนาะ
นอนนอนเป็นหมู่ลูกชายจักสามมื้อ
ย้านลูกชาย เอาคนมา
มาจั่งซี้เอาไปมาหวงเลยบัดนี้พี่น้อง หวงแล้วได้บาดนี้
อืม
อยู่นำแม่ซะลูกหล่ะ มันยากมันซ่าหลายก็อยู่นำแม่นี่ล่ะ
ว่ากันมีเมียบ่เดี๋ยวนี้
แซ่บ กินสองหยก
มีความสุขพี่น้อง
กินข้าวสองหยก โอ้ยน้องกินข้าวนำลูก
เลี้ยงเพิ่นไป
คนเฮาก็สิ เลี้ยงใหญ่บัดเพิ่นมีครอบครัวเพิ่นก็ต้องเลี้ยงครอบครัวเฮาก็ต้องเข้าใจเนาะพี่น้องเนาะ
ปัง
I am a girl ฉันเป็นเด็กผู้หญิง
ลูกเฮา
เก่งมาก
ยามนี้มาก็ อยู่นำแม่คือเก่า คำว่าพ่อว่าแม่
เขาหาเงินบ่ได้แล้ว เราก็หาเงินได้เราก็ต้องเลี้ยงเขา
จ้ะโอ้ไข่เจียว <laughs> ไข่เจียว อืม
พวกคนผมบอกไปโลด พวกคนลืมพ่อลืมแม่น่ะก็มีหลาย เฮ็ดหยังบ่ค่อยเจริญ
นี่เขาเจ้าเขาเจ้า
นะครับพี่น้องมันเป็นมันเป็นบาปเด้อ เพิ่นเอาเราออกมา ได้ดีก็ถิ้มเพิ่น
น้ำเพิ่นเลี้ยง
มันบ่ได้เด้อพี่น้อง อัน พวกวัยรุ่นทั้งหลายน่ะฟังไว้
เลี้ยงก็สิไง
อย่าทิ้งหา
เลี้ยงก็สิไง
อย่าเอาหมู่เป็นใหญ่อย่าทิ้งพ่อทิ้งแม่ บ่เจริญไม่มีเจริญแน่นอน
ปลาเบิดแล้วบ่ลูก เบิดแล้วบ่ปลาเอามา
เอามา อ่าเป็นแซ่บผมเอาพี่น้องผมผมนี่
มีแต่เนื้อปลาแซ่บ
ผมตักให้สี่ถ้วยแล้วเดะแต่บ่ได้กดวิดีโอดิแฮ่งคักบัดนี้นี่
อืม อู้ยมีแต่เนื้อปลาโอ้พี่น้องเอ้ยอื้อหือ
เบิ่งนี่ เนื้อ
อืม
นี่ติดมันแม่พุง
อ๋อ
นี่ตรงพุงแฮ่งคักนี่นี่นี่เอา
แม่ อืม อืม ตัวนี้เลยแห้งแห้งแนวแซ่บ
กินกินได้เที่ยวได้ แต่ต้องมีความรับผิดชอบนะครับ มันก็ไม่ว่ากันหรอกวัยรุ่นกับ กับคนที่อายุเริ่มเยอะวัยรุ่นก็ส่วนวัยรุ่นเข้าใจนะครับในบริบท ตะกี้ผมอายุยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองผมก็ เติบหนึ่งอ่ะ อ่าเติบหนึ่ง
ของแซ่บพุงปลา
อืม แต่พอใหญ่มาอายุใหญ่มาหลาย เราก็มีความรับผิดชอบมีหน้าที่ต้องรับผิดชอบทิ้งบ่ได้นะครับ อืม ตั้งใจเก็บเงินทุกคนขอให้ร่ำให้รวยทุกคนเด้อพี่น้อง
อืม
ร่ำร่ำรวยๆทุกคนเลย
ร่ำรวยทุกคนเด้อพี่น้องเด้อสุขภาพแข็งแรงเด้อค่ะเด้อเดินทางปลอดภัยเด้อเดี๋ยวก็อัน
นะครับ
เดินทางไปไสก็ให้ปลอดภัยทุกเส้นทางเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวก็เอ่อเข้าพรรษาน้องเนาะเข้าพรรษาบางคนโอ้เข้าพรรษาเฮ็ดเทียนอุบลเด้อลูกหล่ะ
ครับ ครับ
อืมไกลมากอะ
เอามาเที่ยวเด้ออุบลเด้อพี่น้อง
<laughs> มาเที่ยวอุบล
เอาไปละ
ไปละค่ะ
ไปแล้วครับพี่น้องสวัสดีครับ
สวัสดี